สวัสดีจ้า สวัสดีFC ของป้ามี่ทุกๆคนนะคะ วันนี้ป้ามี่จะนำมาเข้าครัวนะคะป้ามี่มีหน่อไม้นะคะ ต้มเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำแบบผัดเผ็ดนะคะ ผัดเผ็ดหน่อไม้ แล้วก็ป้ามี่จะมี นอกจากผัดเผ็ดหน่อไม้แล้วก็จะเป็นบะหมี่ลุยสวนนะคะ ก็คือตัวนี้จะเป็นตัวท็อปปิ้งของบะหมี่สดนะคะ โอเคค่ะ ไปที่กระทะเลย ค่ะเดี๋ยวป้ามี่เปิดไฟก่อนนะคะ ผัดตัวนี้ โอเค น้ำมันลงเล็กน้อย ป้ามี่มีหมูสามชั้นนั่นเองนะคะ เราไปลีนเอาน้ำมันออกแล้วนะคะลีนน้ำมันออกแล้ว แล้วก็มาเป็นตัวซอสนะคะ จะเป็นหมักซอสทุกอย่างในนี้นะคะ ปรุงรสไว้แล้ว แล้วก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ การที่ป้ามี่ทำตัวเบคอนตรงนี้คือเราไปลีนเอาน้ำมันออกก่อนนะคะ แต่ป้ามี่ก็จะไม่ลีนน้ำมันทั้งหมดนะคะน้องๆ เพราะว่า ป้ามี่เองต้องเพิ่มไขมันค่ะ <laughs> ฟังดูน่าหมั่นไส้นะคะ <laughs> เพิ่มไขมันค่ะ ก็เลยแบบว่าลีนพอปานกลางแล้วก็ปรุงรสนะคะ อันนี้ก็เป็นกระเทียมนะคะน้องๆ หน่อไม้อ่อนมากเลย เป็นกระเทียมกับหอมนั่นเอง เพราะว่า หน่อไม้เนี่ย จะใส่แต่กระเทียมก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าหน่อไม้เขา จะต้องมีหอมช่วยนะคะ หอมแดงก็ได้ หอมใหญ่ก็ได้นะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยเราจะต้องผัด เดี๋ยวป้ามี่ใส่น้ำมันอีกนิดนึง น้ำมันอะไรก็ได้นะคะน้องๆ จะเป็นน้ำมันงา น้ำมันมะกอก หรือว่า น้ำมันพืชนะคะ น้ำมันรำข้าวหรืออะไรก็ได้ แล้วแต่เราชอบนะคะ ก็คือป้ามี่จะ ใช้พริกสีนะคะ เพราะว่าป้ามี่ทานเผ็ดไม่ได้นะคะ ป้าเล็กทานเผ็ดไม่ได้ ก็เลยต้องใช้เป็นพริกสีลงนะคะ จะได้ดูแซ่บๆหน่อย จะได้ดูแซ่บๆหน่อยนะคะ ผัดพริกก่อนนะคะ หน่อไม้เราต้มสุกแล้วนะคะ หน่อไม้เนี่ยคืออ่อนมากเลยนะคะ แล้วก็หน่อไม้นี้น้องๆก่อนต้มนะคะนำไปล้างให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วก็ต้มมันจะได้ง่ายขึ้นนะคะ ต้มก็ใช้เวลาประมาณสัก 20-25 นาทีก็ได้แล้วค่ะ น้ำเดือดก็โอเค เอาลง นี่ จริงๆแล้วก็คือมันจะคล้ายๆกับ ผัดกะเพรานั่นเองนะคะ น้องๆ คือโขลกพริกกับกระเทียมนะคะ แต่ทีนี้ป้ามี่ใช้เป็นกระเทียมสับแล้วก็พริกสามสีนะคะ โอเค เราก็จะนำหมูที่เราปรุงรสไปแล้วนะคะ นำลงไป กลิ่นหอมมากเลย กลิ่นหอมดีๆนะคะน้องๆ นี่ค่ะ ทำง่ายๆนะคะ อาหารไทยจริงๆแล้วป้ามี่ ตั้งใจจะทำกับเส้นพาสต้าหรือว่าเส้น พาสต้าหรือว่าเส้น สปาเกตตี้นะคะ แต่ทีนี้มันหมดค่ะป้ามี่ก็มี เส้นบะหมี่นะคะ เป็นบะหมี่สดนะคะ ก็อร่อยเหมือนกันนะคะ ได้รสชาติไปอีกแบบหนึ่งนะคะ บะหมี่สดคือเขาจะ นุ่มนะคะ เหนียวเหนียวหน่อยนะคะ น้องๆ จะเหนียวเหนียวหน่อยนะคะ แต่ก็อร่อยนะคะ น้องๆลองไปทำชิมดูที่บ้านนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำเข้าไปนิดนึงนะคะ ให้เขาแบบ มีน้ำแบบออกมาแบบนวลๆหน่อยนะคะ จะไม่มันมากเกินไป เพราะว่าเบคอนของเราหมูสามชั้นก็มันอยู่แล้วนะคะ เพราะป้ามี่ไม่ได้ลีนน้ำมันออกแบบ 100% นะคะ อยู่ประมาณสัก 50% แหละ ป้ามี่ต้องการให้มีมันที่หมูหน่อย ค่ะ ก็น้องๆคนไหนสนใจสูตรนี้ก็ลองไปทำดูที่บ้านนะคะ อันนี้ซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็มีน้ำปลาหน่อยหนึ่ง ค่ะ ก็สุกแล้วนะคะ ไม่นานนะคะ ถ้า น้องๆอยากจะให้มันแซ่บนะคะ ก็คือ กระเทียมกับพริกเขาเรียกพริกอะไรพริกสนก็ได้นะคะพริกเผ็ดๆเลยค่ะ โขลกลงไปนะคะ ผัดก็เหมือนจะทำคล้ายๆกับกะเพรานั่นเองนะคะ อร่อยมากป้ามี่ทำทานบ่อยนะคะ แล้วก็เป็นรสชาติที่ออกไทยๆนะคะ น้องๆ เป็นรสชาติที่ออกไทยๆ ทีนี้เรา จะทานกับข้าวก็ได้นะคะ แล้วก็ เส้นบะหมี่เหลืองนะคะ เป็นบะหมี่เหลืองของไทเปนั่นเองนะคะ ไปซื้อที่แมคโครได้นะคะน้องๆ หรือถ้าใครมีเส้นสปาเกตตี้หรือว่าเป็นพาสต้าเอาไว้ก็จัดการเลยค่ะ อร่อยนะคะ ก็จะเป็นเมนูที่ป้ามี่ตั้งขึ้นมาว่าเป็น ชอบเรียกกันที่บ้านว่า บะหมี่ลุยสวนนั่นเองนะคะ แต่ป้ามี่จะทำเป็นสองอย่างนะคะ แบบเผ็ดๆเลยสำหรับคนที่ทานเผ็ดนะคะ ก็ทำแล้วก็แบ่งให้เพื่อนๆไปบ้างนะคะ คือไปแล้วรอบหนึ่งก็แบ่งเพื่อนบ้าง ก็คือทำเผ็ดๆ แต่หั่นชิ้นเล็กๆนะคะ ให้ออกสไตล์ไทยๆนิดหนึ่ง แต่ว่าไม่มีเส้นบะหมี่นะคะ เส้นบะหมี่มันเหลือจึ้งเดียวค่ะ <laughs> ป้ามี่ก็เลยแบบไม่ได้ไปจ่ายตลาดนะคะ ป้าเล็กก็ไม่ได้ไปนะคะ พักนี้ก็เริ่มจะเซฟตัวเองอีกนะคะ เพราะว่าข่าวมาว่า นู่นนี่นั่นมาอีกเยอะนะคะ โรคภัยไข้เจ็บมาอีกเยอะน้องๆค่ะ ก็ดูแลตัวเองกันนิดหนึ่งนะคะ ทำอะไรก็ อย่าลืมนะคะ ทำอาหารทุกครั้งอย่าเพิ่งแบบเบื่อป้ามี่นะคะ เติมน้ำมันไปอีกนิดนึง มันจะแห้งไป เก็บผมให้เรียบร้อย ฟอกมือให้สะอาดนั่นเองนะคะ <laughs> น่าเบื่อเนาะ บอกมากๆก็เบื่อนะคะ แต่ว่าคือป้ามี่ก็ได้ยินโรคภัยไข้เจ็บมันมาเยอะเนาะ ก็นี่ค่ะ สูตรนี้ก็ง่ายๆนะคะ คือ ไม่ต้องห่วงนะคะ หน่อไม้ก็สุกแล้วนะคะ หมูเราก็เอาไปลวน เอาไปลีน เอาน้ำมันออกจน 50% แล้ว ก็คือทุกอย่างสุกหมดแล้ว ตอนนี้แค่เรามา เคล้าในให้รสชาติมันเข้ากันแค่นั้นเองนะคะ ก็ทีนี้ป้ามี่ก็จะโรยด้วย ใบ ป้ามี่ใส่เยอะหน่อยนะคะ ใบ โหระพานะคะ โอ้ ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าลืมใบโหระพาค่ะ <laughs> ใบโหระพานะคะ เดี๋ยวเราก็จะไม่ให้เขามีน้ำเยอะนะคะ น้องๆค่ะ คล้ายๆเราผัดกะเพรานั่นเองนะคะ ประเดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งป้ามี่จะ ไปจัดจานให้ดูนะคะ ว่ามันน่าทานนะคะน้องๆ เนี่ยค่ะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อเย็นที่ อร่อยนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยเผ็ดนะคะ จานนี้เพราะว่าป้าเล็กทานเผ็ดไม่ได้นะคะ โอเค ป้ามี่จะปิดเตา ก่อนอื่นนะคะ ป้ามี่ก็ขอบคุณ FC ที่มาช่วยติดตาม กดติดตาม Subscribe ให้ป้ามี่นะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ ไม่ว่าปัญหาอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ เราก็จะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ น้องๆค่ะนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ไปกับมื้อนี้ของป้ามี่นะคะ กะเพรา นี่ค่ะ หน่อไม้ ไม่ใช่กะเพรานะคะ เป็นโหระพานะคะ ก็น่าทานนะคะ โอเคค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ